ใจว่ามีผู้มาเบิ่งเนี่ยเป็นอย่างเดียวนี้ แต่ว่ามีแตงกันนั่งเสยเนาะเว้ย
ขอเสียงยาลำด่วนนะครับ เอ้ย ขอ
แล้วก็ห้องดังเลย
ขอเสียงแม่แตงแน่
เนี่ย
ห้องกับห้องสมกับด้านน้องๆแดนเซอร์ได้เป็นอย่างแม่
ห้องได้ใจกับห้องเป็นบักไส้บอลนี่นะ
ห้องแง่ๆสมกับจมดูดูนี่คือต้องว่าได้เป็นอย่างขอเสียงพี่รัตนาแน่ โอ้ย
ได้ยินเสียงเล็กหน่อย ขอบที่สำคัญนะครับขอบคุณแม่แม่ทุกๆบ้านที่เพิ่นเขาตั้งแต่ไลฟ์ อี พีแรกจนถึง
วันนี้สวยจังเลย
อี พี นี้นั่งมาตลอดมันบ่ได้แม่สิบ่ว่างนะครับแม่แม่หลายๆคนบ่ว่างเด้อยู่ทั้งไกลทั้งไกลอยู่ทั้งยุโรปทั้ง
ครับ คือซอยข่อยแหน่บ่เป็นหยังดอกมันเสียหัวมัน จะได้โซสิแบนเฮาก็สิว่าอาณาจักร ขอบคุณบ้านนางฟ้านะครับ ขอบคุณ นะครับผมบ้านฮักนกพงศกร นะครับผมแล้วก็บ้าน บ้าน บ้านแม่ฮักนะปะ บ้านแม่ฮักนกพงศกรนะครับ ขอบคุณมากๆ แล้วก็ แม่อนิต้า ยู เอส เอ ด้วยนะครับที่ฝากรางวัลมาให้ละกันที่มอบรางวัลให้กับน้องๆช่วงหัวค่ำน้องๆนั่งล่ำพร้อมนะครับผม เป็นว่าถึงนักร้องร้องกับชีอะไรอยู่ถึงก็ถึงนะ บางหันข่อยคือลองผิดเมื่อเจ้าเล่นผิดมันบ่อาจารย์ ฮะเล่นผิดมันบ่ อาจารย์ต้องเขาเบรกผิดที่ว่าหันข่อยก็ได้หลงสาวว่าหันนี่ นี่แหละพี่น้องครับเขาเอิ่นว่าล่ำบดีทดปี้ทดกล่อง
ไอ้กำลังสีเบาไหม
หมายถึงจะขวาง
ยังก็บอกก่อนไอ้
อาจารย์ก็จะลองเพลงอันนี้ไหม
ไอ้หยัง
อีกเพลงหนึ่งเดี๋ยวสิพ่อกับน้องอาอายสักนาพร
เอาเพลงหยัง
ก็อยากลองเพลง
อย่าว่าขึ้นนอนก็บาดงานอีกเด้อ
บัว
เอาเพลงใหม่สิ
คอยอยากลองเพลง คอยเป็นคนอีสานแล้วก็ข้อความจากเถียงนาน้อย
อ๋อครับผมเพลงเอา ข้อความจากเพลง
โอ้ยลองเพลงซื่อๆกันขอโลสองโลเนาะอาจารย์ เออแต่ว่าคอยกับติดหนีเพื่อนที่ดีที่ไหนมาหันว่าตั้งไหนเพื่อนอยู่
แม่นบ่
โอเคครับนี่สองโลอยู่ในตู้เย็นพอดีเลย ซื้อไว้อาทิตย์ก้อนนี่เนื้องัว
มันพ่อเฮ็ดสมแล้วบ่
คอยเป็นคนอีสาน
แล้วก็ข้อความจากเถียงนาน้อย
มอบพิเศษให้พี่น้องที่ใส่แรงงานอยู่กทมสุขุมสุขคนพร้อมกับพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะครับผมที่บ่ได้กลับบ้านเฮา
แม่นแล้วครับ
นะครับผมยังเพลงนี้ครับสิตอกย้ำความรู้สึกให้พี่ห้องพี่น้องคิดฮอดบ้าน
มอบให้คนอีสานบ้านเฮาที่อยู่ทุกที่ทั่วโลกที่ไปใส่แรงงานที่มีความเป็นอีสานที่ไปหาเงินหาทองกลับมาบ้านเฮานะครับถือว่าเป็นกำลังแรงใจเนาะทันทีพากันไห้กันได้บัดนี้
ครับ ก็บ่ให้ล่ะจะบอกข่อยว่าปากเลยมันเป็นยังไงกูบ่ได้
โอ้ยเนาะ
ว่องปากครับพี่น้อง มันยังอืดๆอยู่ข้างในนะครับ
แม่นครับ
คอยเป็นคนอีสานครับ คนอีสานอยู่ไสกับฮักแพงกัน คนอีสานอยู่ไสกับบ่ทิมกัน คนอีสานอยู่ไสกับมีน้ำใจ คนอีสานอยู่ไสกับมีรอยยิ้มให้ซึ่งกันและกันครับมอบพิเศษให้พี่น้องสู้ผู้สุขคนกันแล้วกันครับ
นะครับจะเป็นว่าคนอีสานนะครับพลังงานเขียวเขาเขียวเขาเขียวปากแดง แต่ที่สามารถร่วมกันที่จังหวัดขอนแก่นพี่น้องเด้อ
คอยเป็นคนอีสาน